ครั้งนี้เราน่าจะออกโอเคค่ะทุกคนก็ออกกันแล้วนะก็วันนี้นะคะก็แลกกับ skin เซฟิตไปนะคะได้มาทางนะเพราะว่ามาหลายกิจกรรมแล้วนะคะก็ไม่ได้เก็บสักที่เออสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนหลอกให้รักนะคะคือจริงๆงงมากยังไม่ทันฮาโลวีนเลยเพิ่งเดือนสองนะคะจริงๆควรเป็น skin วาเลนไทน์เข้ามานะคะแต่นี่กับอะไรเอา skin ฮาโลวีนเข้ามาคือมันจะน่าเงินไปปะมันจะแปลกๆป่ะทุกคนก็กิจกรรมนะตั้งแต่วันที่หกถึงสิบสองนะคะคือเราอะคิดมาหลายรอบแล้วนะว่า rov นะคะชอบเอา skin ที่ไม่เกี่ยวกับเดือนนั้นๆเข้ามาจริงๆ skin เนี้ยควรไปอยู่เดือนเดือนไหนวะเดือนสิบนะคะทุกคนตุลาปะฮาโลวีนนะคะเออแล้วก็วันนี้ก็จะมีเป็นนี่ตาลเชิญ skin นะคะก็มาสุ่มกันได้นะปกติจะแจกฟรีนะคะก็ไม่ต้องสุ่มนะคะทุกคนรอรอรับฟรีไปแต่ก็น่าจะอีกนานนะขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม rov หรือเกมอื่นๆนะคะเราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา rov กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะบอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะและท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูตรงร้านค้านะคะเอ่อคลิปที่แล้วนะคะมีคนถามมาว่าซื้อคัมภีร์ลดราคาจากที่ไหนนะคะเพราะว่าบางคนเขาไม่ค่อยได้เก็บกันเนาะคัมภีร์ลดราคานะคะสามารถซื้อได้ตรงร้านค้านะคะตรง item นะมันก็จะมาลดราคานะคะทุกๆช่วงที่มีกิจกรรมวงแหวนเวทเข้ามานะสำหรับใครที่ไม่อยากสุ่มวงแหวนเวทนะคะก็มาซื้อเก็บไว้ก็ได้นะคะเนี่ยมันก็จะจำกัด ไอ ดี ละสามแพ็คนะคะก็แล้วแต่นะว่ารอบนั้นมายังไงนะมาได้มายี่สิบห้าอันหกสิบสองคูปองนะคะ อ่าซึ่งเราอ่ะจะมีคัมภีร์แดงเยอะนิดนึงเพราะว่าเราน่าจะเติมวรพาแล้วก็เก็บสะสมกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปสองกิจกรรมนะคะก็เดี๋ยวก็จะท้ายคลิปจะพูดถึงกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะคะเดี๋ยวเรามาดูวงแหวนกันดีกว่าซึ่งเราต้องสะสมเนี่ยกุ๊กกูนะคะในการแลกของเรานะคะสิ่งที่จะขาดเลยนะคะนั่นก็คือ skin ซานิสกับซีไฟนะคะทุกคนเซฟิต เซฟิตของเรานั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาดูวงแหวนนะคะคือขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อน เปอร์เซ็นต์นะคะเขาจะเรียกว่าผีหลอกเราต้องเก็บผีหลอกเนี่ยไปแลกนะก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอางี้นะไปสุ่มวงแหวนตรุษจีน skin ยังสวยกว่าแล้วก็เปอร์เซ็นต์ออกเยอะกว่านะแต่ก็หมดไปแล้วนะคะเออ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้ดูกันนะคะตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ดคัมภีร์นะคะทุกคนอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกไหมนะ น่าจะพออยู่แหละเพราะว่า น่าจะแลกอะไรสัก skin หนึ่ง skin ระดับอื่นก็จะมีพวก เตียวซี่อันวิล่าอะไรอย่างงี้นะแต่ระหว่างซานิกับซีไฟนะคะเรามีในใจแล้วนะคะว่าเราจะเลือก skin อะไรนะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม rov นะทุกคน มาสุ่มกันเลยยี่สิบห้าครั้งนะคะห้าครั้งแรก นี่เห็นไหม ออกยากมาก ห้าครั้งนะคะออกมาสามอัน เอ้ยอันนี้ออกมาห้าอันก็เฉลี่ยกันไปนะคะตอนนี้มีอยู่ แปดชิ้นนะเราต้องการทั้งหมดกี่ชิ้นวะสิบหกเออมา อืมลอตเตอรี่วงแหวนนะ มา ไปไปกันต่อ เดี๋ยว คือเราก็ลุ้นอยู่นะเอ้ย เนี่ยทุกคนเหมือนมันออกสลับสลับกันอะดูดิ ตอนนี้มีอยู่สิบสี่ชิ้นแล้วนะคะอ่ะ ก็ตอนนี้ได้ไปทั้งหมด สิบเก้าชิ้น คือเราไม่รู้นะว่า ถ้าสุ่มอีกเนี่ยจะออกไหมเดี๋ยวเราจะสุ่มให้คัมภีร์แดงเราหมดเลยละกันนะคะแต่เดี๋ยวเราแลก skin ก่อน skin แรกที่เราอยากได้นะคะจะเป็น skin ซานิสนะเพราะว่ามาหลายกิจกรรมแล้วนะคะก็ไม่ได้เก็บสักที่เออ มาคุณได้รับ skin ใหม่ ก็ทุกคนนะคะช่วยภาวนารุ้นให้เรา พอด้วยนะคะก็คืออีกเก้าสิบสองคัมภีร์นะจะพอปะเนี่ย ฉันต้องการอีกสิบสามชิ้นออกมาห้าวิ วิ เริ่มเหลี่ยมละเริ่มเหลี่ยม เฮ้ยอันนี้ได้มาอีกสี่ชิ้นนะคะตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะพอปะ อ่ะไป ได้มาอีกสามชิ้น ตอนนี้มีอยู่สิบสองชิ้นนะคะ ต้องการอีกเท่าไหร่วะ อีกสี่ชิ้นนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกไหมนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่สิบเจ็ดคัมภีร์ลุ้นว่า เฮ้ย ได้มาชิ้นหนึ่งอ่ะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวไปอีกชิ้นหนึ่งอ่า รอบนี้นะคะ ถ้าได้สองชิ้นเราจะได้ skin ทันทีนะคะทุกคน แต่เราคิดว่าไม่น่าออกนะ มา ได้มาหนึ่งชิ้นนะคะ ตอนนี้ก็เหลือชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่จะออกเพื่อใช้เท่าไหร่วะ ยี่สิบห้าคูปองนะคะ แต่เรามาเดี๋ยวเราจะเติมแล้วก็มาซื้อตรงนี้นะคะสำหรับคัมภีร์ลดราคาเพื่อที่มันจะได้คุ้มกว่านะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปเติม อาร์ วี ก่อนนะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เติมเกม เข้ามากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเติมที่ร้านขั้นเทพเติมเกมนะคะ ทุกคนร้านนี้เติมจริงแน่นอนนะคะ เราก็เติมเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อแพ็คคัมภีร์ลดราคานะคะ อีกสองแพ็คนะก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่คูปองนะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะห้าสิบแพ็คเอ้ยห้าสิบชิ้นนะมาเดี๋ยวเรามาลองกดสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะคะ เราคิดว่าครั้งนี้เราน่าจะออก โอเคค่ะทุกคนก็ออกกันแล้วนะ ก็วันนี้นะคะก็แลกกับ skin เซฟิตไปนะคะ ได้มาทั้งหมด ตัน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 ก็สอง skin นะคะทุกคนใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปราคาให้แป๊บ เดี๋ยวขอสรุปร้านค้าวงแหวนเวท วงแหวนหลอกให้รักก่อนนะทุกคนอ่ะก็อันนี้จะเป็น skin เซฟิตฮาโลวีนอืมนั่นแล้วก็ซานิสนะคะ เอ ไอ ซี อ่ะก็เราใช้ไปทั้งหมดประมาณเรานะคะใช้ไปทั้งหมดสองร้อยยี่สิบคัมภีร์นะคะ ก็จะได้เป็นตกเฉลี่ยนะคะ skin ละหนึ่งร้อยสิบคัมภีร์นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหนึ่งร้อยสิบคัมภีร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณหกร้อยหกสิบนะคะทุกคนก็จะขึ้นราคาให้ดูนะคะประมาณหกร้อยหกสิบนะอ่ะก็จริงๆราคามันก็ไม่น่าถึงขนาดนั้นนะคะ เราก็จะตีให้นะคะว่าตั้งแต่ห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบนะคะทุกคนเพราะว่าอยู่ที่ดวงแต่ทุกคนเราคิดว่าดวงทุกคนน่าจะเหมือนเราเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเรามาซื้อคัมภีร์ลดราคาเก็บไว้นะคะ ราคา skin ก็น่าจะถูกกว่านี้นะอ่ะ คัมภีร์ลดราคานะคะ ก็ซื้อเก็บไว้นะ ใครที่มาในวงแหวนหรือว่าร้านค้าพเนจร <laughs> เอ้ยไม่ใช่ ใครที่แบบว่าซื้อวอลล์พาร์ทเก็บไว้นะคะ คัมภีร์ก็จะเยอะกว่าคนปกตินิดนึง เช่นเรานะคะ จริงๆเราคิดว่าเราก็ใช้คัมภีร์ไปเยอะแล้วแหละ จริงๆมันวงแหวนนะมันจะมีแต่แบบว่าราคา มันจะมีแต่ skin ที่เรามีแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยได้สุ่มก็เลยแบบว่าเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะคะ มันก็เลยเยอะนิดนึง เออ ก็ราคานะคะจะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ นะคะสำหรับหนึ่ง skin นะ เราไม่แน่ใจว่าล้อเลี้ยวจะเท่าไหร่นะ แต่เราคิดว่าน่าจะราคาพอๆกันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านค้าพเนจรกันดีกว่านะคะ มาสำหรับร้านค้าพเนจรนะคะ กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ห้านะคะ ห้ากุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบห้าวันนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มาสุ่มนะ มาสรุปราคาให้เลยละกันนะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะ แต่แนะนำว่าควรเหมานะคะ ก็จะมี skin นี่ ไวโอเลตแล้วก็คิวเลนนะคะ แนะนำให้เลือกเป็น skin คิวเลนนะคะ เพราะว่าไวโอเลตมาบ่อยเนาะ ข้างล่างนะคะจะมี skin ฟอเรนซีเนียลนะคะ คาเปนี่แนะนำให้เลือกเป็นฟอเรนนะคะ ไม่งั้นก็คาเปนี่นะ แต่คาเปนี่ก็จะมาบ่อยในพวกกิจกรรมสุ่มส่วนลดอะไรประมาณนี้นะ แต่ฟอเรนเนี่ยแนะนำว่าน่าเก็บนะ เพราะว่าเป็น skin แอคได้ดีนะคะทุกคน ฝั่งนี้นะคะจะเป็นมูหลานกับซานต้านะคะ ก็แนะนำให้เลือกเป็นมูหลานละกัน เพราะว่าซานต้า patch นี้ไม่ค่อยมาคนไม่ค่อยเล่นด้วยละกัน เออประมาณนี้นะสำหรับราคานะคะหนึ่ง skin นะคะจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะคะ ซึ่งสองเก้าเก้าเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่มันจะออกเลยนะก็คือข้างล่างนะคะ เพราะว่ามันล็อกไว้อยู่แล้วนะ แล้วก็สอง skin นะคะจะอยู่ที่ห้าสี่เก้านะทุกคน อืมห้าเน้นเน้นย้ำอีกทีนะคะห้าสี่เก้าอ่า skin ที่สองน่าจะออกฝั่งนี้นะ แล้วก็สาม skin นะคะจะอยู่ที่แปดเก้าเก้านี่ก็ตรงนี้เลยนะคะ ก็แนะนำตามที่เราเลือกก็ได้นะคะ แนะนำแนะนำเลือกตามที่เราบอกนะ จริงๆร้านค้าพเนจรเนี่ยควรสุ่มแบบเหมากระดานนะคะ ทุกคนสุ่มแบบเหมากระดานจะคุ้มกว่าแบบสุ่ม skin เดียวนะคะ ซึ่งแบบเหมากระดานมันจะอยู่ที่แปดเก้าเก้าใช่ปะก็ตกเฉลี่ยนะคะ skin ละประมาณสามร้อยปอง ซึ่งก็แอบแพงนิดนึง แต่ก็อยู่ในราคาจริงมันก็คืออยู่ในราคาปกติเลยนะ ถ้าไปซื้อในกิจกรรมส่วนลด หรือว่ากิจกรรมอื่นเนี่ยอาจจะราคาแรงแล้วก็แพงอะไรกว่านี้ประมาณนี้นะคะสำหรับร้านค้าพเนจรไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะคะ เพราะว่ามี skin หมดแล้วแล้วก็เบื่อมากนะคะกับร้านค้าพเนจร ก็หวังว่าทุกคนจะตื่นเต้นกับวงแหวนหลอกให้รักสักนิดนึงนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้จะมาสุ่มสกินอะไรให้ดูอีกเด้อ ไปละ บ๊ายบาย